สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวยายรินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า เมื่อนี้มายืนแผ่แหว่อยู่เทิงเรือเฟอร์รี่พี่น้องสิข้ามฝั่งไปเมืองโพสมัตสิไปรับเอาคนพิเศษค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ยายรินลางานต้อนรับคนพิเศษ พบเจอคนพิเศษ ของยายรินเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิเป็นผู้ใด สิเป็นหน้าตาผู้จังใดยายรินสิพาพี่พาน้องไปต้อนรับขับสู่เพิ่นนำกันเนาะค่ะนะ ไปค่ะพี่น้องคะ พี่น้องคะยายรินมา นั่งรอให้รถไฟจอดก่อนค่ะพี่น้อง ซึ่งคนพิเศษที่ยายรินมารอต้อนรับอยู่นี่เป็นครั้งแรก ในชีวิตที่สิได้พบกันนะคะค่ะเพิ่นบินมาจากสวิตเซอร์แลนด์พุ่นล่ะพี่น้องจ๋ายายรินก็เลย ขอลางานเจ้านายแล้วก็มาต้อนรับเพิ่นเนาะค่ะนะก็สิมานั่งรออยู่หม้องสถานีรถไฟ จากลอนดอนมานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไปพี่น้องคะคิดว่า สิได้พ้อกันแล้วสิเป็นผู้ใดเนาะคนพิเศษนี่เนาะ มาแล้วพี่น้องจ๋ารถไฟจากลอนดอน เที่ยว ช่วง9:30เนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า คนพิเศษยายรินบ่แม่นขึ้นรถไฟผิดสายติพี่น้อง รถไฟเที่ยวมาจากลอนดอนจอดแล้วบ่มีฮอดวี่แวว ป๊าดหลงรถไฟบ่น้อบาดนี้เนาะ ไปอยู่เก๋ใดเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยสิไปหาไส พ้อล่ะบัดทีนี้ มานั่งรอหมู่พี่น้องจ๋าป่านนี้ยังบ่ทันได้สอดอยู่ ยายรินหิวก็เลยกินอันนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ย กินขนมปัง กับกาแฟดำพี่น้อง หนาวหนาวอยู่ข้างนอกก็ได้เย็น พี่น้องเฮ็ดจั่งใด หมู่ยายรินมาแล้วเนาะหลงรถไฟติ
Could do the 8th of July.
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิหากันพ้อบัดทีนี้เอ้า โอ้ย สัญญาณโทรศัพท์เพิ่นก็เปิดเด้พี่น้อง
Oh yeah, we need to get out.
จักยายรินสิไปนำหาเลาอยู่ไสบัดทีนี้
It doesn't work, does it though?
ติดต่อกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย เลาออก จากลอนดอนตั้งแต่
Plus
6 โมงกว่า
quid, plus taxis.
7 โมงพู้นเด้พี่น้องป่านนี้น่าสิถึงเมืองโพสมัตที่ยายรินอยู่แล้ว
You pay Uber it and
ป่านนี้ยังบ่ฮอดอยู่
I said, well, She signed that up, but so they don't really London
เรามาหายายรินเป็นครั้งแรกพี่น้องจ๋า
It's quite a distance. It's across London Bridge. Towards Elizabeth.
สิไปหาเลาไสน้อพี่น้องเอ้ย กินไปคุยไปพี่น้อง หนาว ยายรินหนาวมือ
Yeah, the weekend of the 7th to 8th of July we're free. Yeah, I just put that we are free, so you can have a look at it.
ว่าสิบ่หนาวก็หนาวอยู่เดะพี่น้องอากาศ
My cards is better than my 24 post on Facebook.
เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย ก็หวังว่า สิได้พ้อกันเด้อค่ะ หวังว่าเลาสิโอเคพี่น้องจ๋า ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ หลงกันพี่น้อง ผู้หนึ่งบ่มี Wi-Fi ตาย ผู้หนึ่งอยู่ทางหนึ่ง ผู้หนึ่งออกทางหนึ่งพี่น้องจ๋า สิพ้อกันบ่มื้อนี้ เลาติดต่อมาแล้วพี่น้อง อยู่เกใดน้อเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย สิได้พ้อกันบ่มื้อนี้ ยืนอยู่มุมใดน้อเนาะ สถานีรถบัส พี่น้องนั่งขอหม้ออยู่อีแม่กูมาเป็นตาหลิโตนซาดแท้ เลาบ่รู้ว่ายายรินมา สวัสดีค่ะ
อ๋อ พี่ก็เซ็งมากเลยรถมัน สวัสดีค่ะ
น้ำตาสิไหล
plane มันตลกมากพี่อะเซ็งมากเลยเนี่ย แล้วโรมมิ่งก็โรมมิ่งไม่ได้ พี่ก็กำลังเปิดหา
พอแล้วพี่น้องคนพิเศษมาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
มา โอ
FC ยายลินเอง
้
เป็นยังไง
พี่นะ แล้วฉันจะติดต่อน้องรินเนี่ย
เอานางสะก่อน
late ก็ late ตั้งเออ late ก็ตั้ง late ตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วฉันจะติดต่อน้องรินยังไง
น้ำตาสิไหล
ก็พยายามเออก็พยายามมารินพี่ก็พยายาม้
โอ ยน้องก็ขึ้นแล้วเลียนหน้าเลียนหลังเจ้าออกมาจังได
ออฟ ข้างหลังเลย นี่พี่ออกมาทางนี้
หนู
พี่เดินออกมาทางนี้มันมีทางออกสองทางใช่ไหมล่ะ
แสดงว่าหนูนั่งอยู่ในอันคาเฟ่แน่เลย
เออนี่พี่ออกมาทางนี้แล้วพี่ก็เดินหาพี่อู้มันตั้งชั่วโมงกว่าแล้วฉันจะทำยังไงฉันก็พยายามโรมมิ่งใช่ไหมเปิดหาโรมมิ่งแล้ว network พี่ก็ไม่มี
พอแล้วพี่น้องพอแล้วบัดนี้สิพาเราไปบ้านพี่น้องคะสิไปเฮ็ดแนวกินให้เรากิน
โอ้ ยพี่ละ เหนื่อยมากเลย
ค่ะมาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
กำลังตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นหลายหากันพอแล้วอย่าลิ้นแหงห่วงเรา
โอ้
พุ่นล่ะเรานั่งรถไฟมาจากลอนดอนพุ่นน่ะพี่น้องจ๋ามาจากสวิตเซอร์แลนด์เมื่อคืนนี้นอนอยู่ในโรงแรมคืนนึงแล้วเราก็นั่งรถไฟมาตั้งแต่เช้า
ย อือหือ
รถไฟแล่น late บ่1 ชั่วโมงเตะ
พี่ไม่เข้าใจไอ้ระบบของที่นี่เพราะว่าพี่ book ออกมามันมีตรงนี้ใช่ไหมเพราะพี่ไอ้นี่ออกมามันจะมาถึงเห็นปะมันจะมาถึง 9:31
ค่ะ อืม โอ้
ที่เซาซีนะถ้ามันเออนั่นแหละพี่ก็เลยงงเฮ้ยแล้วจะเอายังไงเนี่ยแล้วสัญญาณ
มัน late ค่ะมัน late ค่ะ
Wi-Fi ก็ไม่มี
FC มาจากสวิตเซอร์แลนด์ FC ช่องยายลินอินดี้ค่ะ พี่น้องคะ
FC จริงๆไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
บ่เคยเห็นกันมาก่อนค่ะ
มาถูกชะตากัน
กะ พ้อกันเว้ากันในคอมเมนต์ในช่อง YouTube คือพี่คือน้องทุกๆคนนั่นแหละค่ะ เรามีโอกาสเราก็เลยมาเยี่ยมอังกฤษ มาเยี่ยมอยู่ England ค่ะ Welcome to England too นะคะ
ค่ะ
ไปพี่น้องค่ะเมือบ้านนำยายลินเนาะค่ะเนาะ
ไปเราไป เมื่อบ้านก่อน
พี่น้องจ๋า ได้เวลาต้อนรับถึงอาหาร ของบ้านหน่อยยายลินแล้วค่ะ อาหารต้อนรับพี่น้อย FC จากสวิตเซอร์แลนด์ที่ตั้งอกตั้งใจมาหายายลินอยู่ประเทศอังกฤษนะคะยายลินบ่รู้สิเฮ็ดหยังให้เรากินดี นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อืม
แนวกินก็สิมีลาบหมูมีแจ่วปลาปลาผงมาจากบ้านนอกเฮาแล้วก็
อื ม
ส้มผักเสี้ยนค่ะพี่น้องค่ะต้มไก่ค่ะ
น้ำลายสอ น้ำลายสอเลยค่ะ
<laughs>
มากินข้าวด้วยกันค่ะ
มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษอีหลีสำหรับคนพิเศษที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
มา อือฮึ อือฮึ Thank you
ยายลินน้ำตาสิไหล
<laughs> ปลาบปลื้มปลาบปลื้มหลงกันตั้ง1
<laughs> ดีใจหลาย
ชั่วโมงเนาะเออหลงกันตั้ง
ค่ะ หลงทางกันบ่ได้หลงทางดอกค่ะ
รถไฟมาช้า
รถไฟมาช้าแหน่จักหน่อยก็เลย
อือฮึ
คลาดกันนิดนึงแต่สุดท้ายก็ได้พ้อกันแล้วก็พามาบ้านมาซองเนาะค่ะเนาะมาเห็นหม่องเห็นบ่อนหม่องยายลินอยู่แล้วก็มามีโอกาสเฮ็ดกับข้าวให้กินแซ่บบ่แซ่บบ่รู้แต่ว่ามื้อนี้ก็ต้องกิน
อืม มาเจอกัน อือฮึ อือฮึ
<laughs>
แซบอยู่แล้วแซบอยู่แล้วเป็นตะแซบหมดเลย
ค่ะพี่น้องคะนี่คือมิตรภาพในต่างแดนที่ยายลินบ่คาดคิดว่ายายลินสิได้เจอ
อืม
moment แบบนี้นะคะ ซึ่งกราบขอบบุญขอบคุณขอบบุญขอบคุณพี่น้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
อื ม อืม
FC ทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาบ้านน้อยยายลินเสมอมาเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิได้พ้อกันตัวจริง
พี่ก็คือกัน อือฮึ
หรือว่าได้พ้อกันทาง ช่อง YouTube หรือว่าทักทายกันทางคอมเมนต์ยายลินก็มีความสุข มีความปลาบปลื้มยินดีในทุกๆด้าน ยอมรับน้ำใจยอมรับไมตรีดีๆ จากพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าอาอาสุผู้สุคน <laughs> น้ำตาสิไหล
อือฮึ
<laughs> ปลื้มใจแฮง
ก็รินน่ารักล่ะเขาคนก็เลยรักไงอืมเหมือนพี่อ่ะพี่ก็ไม่ได้คิดไงอือฮึ
<laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะมาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อยายลินกสิขออนุญาต take care พี่หน่อยจะเข้าก่อนคลิปนี้ยายลินกสิฝากพี่ฝากน้องไว้ กับรอยยิ้มนะฮักนะฮักของสาวบ้านจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ
อือฮึ
จังใดก่อนจบคลิปนี้ยายลินก็อวยพรให้พี่ให้น้อง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขสมหวังโชคดีมีชัยเฮ็ดธุรกิจงานอันใดก็ขอให้เฮงๆปังๆ ประสบความโชคดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเด้อ
สาธุ
สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>